หลอชิวไม่คิดอะไร ร้อยเอ็ดขวร้อยเอ็ดขวร้อยเอ็ดไอ้เหี้ยขว แต่แต่ที่ผมเล่นอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ปะคือคือแชทรู้ใช่ไหมว่าผมทำไมผมถึงขับไปมารู้ใช่ปะรู้ใช่ไหมว่าผมคิดอะไรอยู่อะรู้ใช่ไหมครับ แชทรู้ใช่ปะ ว่าทำไมผมถึงขับไปมาขับล้อหลอกขับอะไรเงี้ยไม่ไปช่วยเพื่อนรู้ใช่ไหมว่าผมทำอะไรอยู่ ผมว่าแชทน่าจะรู้แหละว่าสิ่งที่ผมทำคืออะไร ชิเชลสวัสดีครับพี่ ผมไปอ่ะไอ้เหี้ย คุยไม่ได้เด้ ตัวหลักเลยเด้ แต่ผมมารู้แผนอยู่แล้วครับผมรู้แผนตั้งนานแล้ว ผมดูในดาร์กแชทก็รู้แล้วว่าทำอะไรอยู่ สุดท้ายตามเกม
สวยจ้ะพี่สวยจ้า
ตามเกม
อยากไปเที่ยวร้อยเอ็ดว่ะคุยอยากไปเที่ยวร้อยเอ็ดว่ะ
ตามเกมขู่ตามเกมชิล
ปากดีผมหน้าโรงพยาบาลอยู่เลยไม้หาย
เชี่ยอยากไปเที่ยวร้อยเอ็ดว่ะ
ตามเกมตามเกมไหมน้อง กูขับอาร์ศูนย์ขับรถเล่นเลยในเมืองอ่ะนอกเมืองในเมืองนอกเมืองอ่ะขับชิวๆอ่ะไม่คิดอะไรอ่ะ ไปไม่ได้เฮียไอ้คุยมึงมึงลองถามไอ้นี่ให้หน่อยได้ปะมึงเดี๋ยวเอารถเข้าอู่ไปถามหน่อยมี จี พี เอส ติดรถกูป่าวะเฮียอาร์ศูนย์อ่ะ ไอ้เฮียใครคนสร้างวะอีลอนมัสก์ป่าวะไอ้เฮียคุยงอมไอ้เฮียคุย
เราต้องเอาดาร์คแท็กบางรามไปอวดเขาไหมเนี่ย
ไออีโมดติดตามมันอันไหนเนี่ยพี่เคลุง
ห้าสิบเอ็ดป่ะพี่
ห้าเอ็ดสอง
รู้ว่าผมมั่ว ห้าสิบพี่ห้าสิบ
แบบว่ามีตัวเดียวพอดี
ลุงทำอะไรอ่ะ
กลัวสิงเหงาก็เลยแค่เป็นเพื่อนลิ้มอ่ะ
โอ้โห
พี่โตเกียวพี่ผมว่าต้อง พวกหนีนอนนี่ต้องคุยหน่อยนะ
หนีนอนหรือว่าไม่มาแต่แรก
ไม่รู้อ่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ
มีสองคน
เยอะเลย
ไอ้กูมึงฟังฟังนะกูถามหน่อยกูถามหน่อยกูถามหน่อยกูถามเลยนะ
บอกมัน
เอ็ม วี พี ป่ะ เอ็ม วี พี ป่ะ
เอ็ม วี พี
มา หาคนเต็มมามากันบึ้มอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวค่อยเช็คคน
ล้อหลอกเหรอคือล้อหลอก
ตำรวจยังไม่มาเลยนะมาหากูแล้วอ่ะไอ้เหี้ยโดน
ไหมมีเสื้อคุกให้เพื่อนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
มีได้ไงพี่ไม่มีอ่ะไอ้บอยอ่ะ
เพื่อนใครมีชุดคุ้มอ่ะ
มีชุดคุกให้เพื่อนไหม
มันใจพี่พี่โตพี่เปียว
แต่ว่าเมื่อกี้
นอนหลายคน
เมื่อกี้กูเอาไอ้หลุยให้นะ
คุยเลยไหม
กูให้
คนเรามันน้อยเกินไปน้อยแบบน้อยเกิน
ไม่โดนอุ้มกันเยอะ
รอรอรอไอ้ตั้มมายังตั้ม
ต้องรอดูเนี่ยพี่รอดูเนี่ยรอจบเนี่ยแล้วรอดูว่าคนหายกี่คน
อันอันอันนี้จบ
ต้องเช็คชื่อนะต้องเช็คชื่อนะจริงนะกูบอกแล้ว
หายจริง
แต่นี่จะจบแล้วละ
แม่งมันมันไม่ใช่ครั้งแรกเลยมันหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
เหลือห้าหมื่นอ่ะ
จริงๆมันไม่ควรจะเสียสักกระเอ็มด้วยนะสักกระบาทสักกระใบด้วยนะเรา
ผมว่า ฟังนะแชทฟังนะผมว่ารอบนี้คุ้มนะเล่นสามสิบใบอ่ะถ้าปกติเล่นเล่นร้อยใบใช่ป่ะถึงเราชนะร้อยใบมันไม่คุ้มเท่าอาวุธหายนะเว้ยอันนี้มีดไม้หายโคตรคุ้มเลยนะเล่นสามสิบใบเฮียแต่มีดมีดมีดไม้หายเฮีย คุ้มจัด
แปดหกสาม
ไอ้มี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 เลข
หนึ่งแปดหกสามพี่
อย่าลังเลงนะป้า
มีกี่ตัวมีกี่ตัว
ทาบูหายอ่ะเรียกงอม
ไม่พี่พี่มีให้ตัวโฮปเลขเลย
หนึ่งศูนย์หกหกครับหนึ่งศูนย์หกหกพี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ ขออนุญาตรอหน่อยนะ
โอ้พี่ พี่เจษแมวกูสักบาทเลยพี่เจษแมวกูสักบาทเลยกูอยู่ในคุกโห
ไม่เอาเฮียอะไรกูก็โดน
กูขับมาถึงไกลกูเหรอ
ใช่พี่เห็นที่ผมส่งไปปะ
ก็รู้ว่ากูขับไป
เตงมาเลขเลย
ไม่อยากขับไป
แต่ในคุกอะผมเห็นใครโดดไปว่าเสาเออะ
ผมอยู่ในคุกอ่ะมันมาล่าผมเจ็ดแปดคน
กูว่าแล้วพี่สินโดดไป
เตงไปโดนล่ำในคุกเหรอ
พี่พี่พี่คิดดิเบลเลอร์บีบแต่เสาเอพี่สินแม่งโดดไปเฉยเลย
แล้วสรุปคนชื่อซีเรียสมีบัตรประกันไหมพี่
เออตกใจอ่ะผมทักหา
ไม่มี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 
ละอาวุธเขาหายบ้าง
เฮ้ยมึงมึงฟังนะมึงฟังนะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะกูจะเช็คชื่อนะ
แล้วที่ห้ากว่า
มีคนหนีนอนเยอะนะเจอันนี้
พี่เจ็ดอยู่พี่เจ็ดอยู่
อะไรหายบ้าง
อ้าวว่าน้องไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยอยู่ข้างทางแล้วมีบัตรประกันไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
โอเคมา
ก็คือกูเห็นไง
มันใส่เกาะเล่นในนะเหี้ยอย่างมึน
พี่เกต
พี่รามพี่รามแม่งเชิงหนาจัด
เออพี่พี่ขอคุยคุยคุยนะพี่
รออะไรอ่ะเจอกูตาดีไง
ไอ้เหี้ยผมกับพี่ชุนงอมจัดเลยที่อยู่ในตู้ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วใครแล้วใครบอกให้ผมตะโกนบอกให้ผมลงไปว่าพี่ดอยไม่ใช่พี่ใช่ป่ะที่ตอนนี้พวกเรา
เดี๋ยวเพิ่งนะครับขออนุญาตแบบนี้นะ
ใครไม่รู้แม่งผมได้ยินเลยตะโกนบอกลงมาเลยตะโกนบอกว่า
มึงโดดใช่ไหมเลยโดนอ่ะไอ้เจส
ก็เพื่อนบอกว่าเออลงมาที่ลงมาเติมเพื่อนหน่อย แล้วก็คนข้างบนก็บอกโดดไปโดด
แล้วดักแชทไปมึงก็ไม่เห็นกันใช่ปะว่าอย่าโดด
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เห็นพี่ตอนก่อนดักแชทอีก
ผมนี่ไปพร้อมพี่โตเกียว ไปสองแต่กลับหนึ่ง
ผมโดดไปปุ๊บ
ก็มันชุบกูอยู่แต่มึงรีบโดดอ่ะ
ไม่เขาช่วยผมแล้วพี่แต่แคนเซิลเนี่ย
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ได้มาเฮพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โดนเดมึง
ไม่พี่ซีเขาองค์เทพเข้าสิงไงอาวุธเลยเดี๋ยวอาวุธก็มาฮะ
ฮัลโหลครับพร้อมไหมครับ
โอ้แต่บีเอ็มทำเกมจัดครับชอบ
ครับในประเทศพร้อมแล้วครับ
มีมี
ครับ SMD พร้อมครับ
จะคุยกันหนึ่งไหมครับ
ไม่มีครับ
นะรับ protect ทั้งคู่ไหมครับ
รับครับ SMD รับ
ในประเทศก็รับครับ
ก็เดี๋ยวเหรียญ cash เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้นะครับ มามารับเดี๋ยวผมเรียกมา
โอเคครับ
ก็เดี๋ยวอยู่คุยกับแอดมินแป๊บนึงพี่เจเชิญเลยครับ
โอเคครับ ส่วนเรื่องใบก็ถ้ามีอะไรก็แจ้ง ticket มากันเลยนะครับ เดี๋ยวจะขอเป็นตัดสินในวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ช่วง peak time ผมจะเรียกมาคุยอีกทีนะครับ โอเคครับ ผมมีแค่นี้
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ครับครับครับไม่มีครับของผมไม่มีนะครับ
ตะเภาครับนายก
เดินมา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 
เชื่อดิพี่เกต
ขอบคุณครับ
ไม่หรอกครับแล้วเรื่องเรื่องนั้นอ่ะสภาคุยยังครับ เรื่องที่เขาใส่เกาะเกาะแก๊งอ่ะ
แจ้งแจ้งแจ้ง ticket ได้เลยครับ ถ้าถ้าจะแจ้งกัน
ได้ครับนั่นก็ไอ้นี่ไปเลยครับหนังเมื่อกี้เขาก็ใส่เกาะเล่นอยู่เห็นปะเขาไม่มีชุด
คนไหนนะ
ฟีฟีเลียสอะฮะฟีเลียสฟีเลียสอะไรอ่ะ
คนที่อาวุธหายไหมพี่
ใช่ใช่
มาเลยมาเลยต่อก็ได้นะ เอาปะล่ะ
แจ้งมาว่าฝั่งเราก็มีเหมือนกัน
ใครครับ เล่นเกาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีด้วยเหรอพี่ ฝั่งผมเล่นเกาะ
ไม่รู้เห็นเห็นเขาพูดเห็นเขาพูดเหมือนกัน
ก็ก็ให้เขาให้นี่มาเลยครับ แต่แต่เออใช่ครับของผมนี่คือนั่นแหละหลักฐานเลยแล้วก็ลองลองดูครับ มันไอ้นี่เกินไป
โอเคครับ
แม่งด่ากูยับเลยเจส
ใช่เหรอพี่ผมก็ด่ามันเละเหมือนกันผมโดน
มันด่ามันด่ากูบอกไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรหน้าปู่ไอ้หน้าเหี้ยอะไร
พี่พี่
ยับเลย
ฟังนะผมด่ามันห้าตัวในคุกก็มารุมด่าผมอะผมด่ามันเละหมดอะห้าตัวนั้นอะจนมันเอาศพผมหนีอะพี่ด่ามันเสียหมาเลยอะจริงด่าร้องหมดอะด่าเสียเลยแบบหัวร้อนเลยผมปั่นแม่งแม่งแล้วผมปั่นใครไม่รู้คนในแก๊งมันหัวร้อนเฉยเลยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพี่เกตทิ้งผมได้ไงครับร้านหรู
มันมันมันแกล้งชนะแหละเนาะแต่ว่า
มันในคุก
มึงมึงน่าจะรู้อยู่นะว่าถ้าเล่นไปมากกว่าเนี้ย
ในคุก
เราประมาทแต่ว่าไม่ใช่พวกมึงตรงนี้หรอก
เออไอแตกไอแตกไอเหี้ยแค่บอกว่าไอแตกแค่เนี้ยหัวร้อนเฉยเลยผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ
เกือบจะเป็นลูป
แค่บอกว่าแตกแตกแตกจบ
ที่เรา ทำนะกับการกินนังอะแล้ว
ยังไม่ทำอะไรให้เลย แค่บอกว่าแตก
เกือบโดนอะ
โคตรไวอันนี้ถ้ากูโทรก็หาแบบมึงอ่ะมันหากูไม่เจอ
เหี้ย หัวร้อนเฉย
ไอ้ไอ้มันมันมันชนะแบบนี้กูมองว่าแบบมันมันยังไม่โอเคอ่ะแล้วก็ตอนเนี้ยมึงดูคนดิมันมีใครอีกไหมมีใครอีกไหมที่ที่ยังไม่มา
พี่เกตผมว่าเรื่องเรื่องเรื่องพูดพูดด่าไอ้พูดแบบคุยอ่ะผมว่าเป็นเป็นเป็นพรุ่งนี้ตอนคนที่ไม่อยู่ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันมีแต่คนที่มัน
ไม่ไม่ก็พี่อยากรู้ไงว่าใครใช่พี่อยากรู้ไงใครไม่อยู่
กันไง ได้ได้งั้นไอ้กูบ้านอะเมื่อกี้ที่เช็คอะมันก็ส่งชื่อให้ให้ตำรวจก็ได้
เช็คกันแล้วใช่ปะ
พี่สรุปสรุปสรุปไอ้มี่อยู่ใช่ไหม
พี่เกตอยู่
ไอ้มี่มันอยู่นะไอ้มี่
พี่เกตพี่เกตผมอยู่นะไอ้ตั้มตั้มพี่อยู่อะน้องตั้มน้องพี่อยู่นะน้องชาย
เดี๋ยวเรามีใครบ้างอ่ะ
ครับน้องชาย
ฮัลโหลมึงลองโทรหาชอนก่อนดิเผื่อมันอยู่
โหลพี่
ใครบ้างวะ
พี่ครับค่าค่าค่าแบ็คลิสต์มันสี่ครั้งแล้วพี่ไปจ่ายก่อน
ฮะ
เย่คนหล่อ
สี่ครั้งเออเจงไปจ่ายก่อนเจง
โอ้โห
นั่นน่ะหมอหมอใช่ปะหมอใช่ปะใช่ปะ
มันมีในคุก
ใช่ตอนแรกมัน
อยู่บ้าน
อยู่อยู่ในคุกอีกปะ
ผมเห็นมันนั่งอยู่กับผมมันไปหาไหนวะ
เช็คชื่อคนในนี่หน่อย
เดี๋ยวถามดิมีมีใครไอ้ดักแชทดิมีใครที่ยังไม่อยู่อยู่ไอ้นี่บ้าง ที่ยังไม่มา
อยู่ใน
ให้มันพิมพ์มา
ตรงลงให้พี่เก็ตตรงให้พี่เก็ตตรงให้พี่เก็ต
อยู่ในคุกเปล่าโดนปล้นโทรศัพท์เปล่าอยู่
ตรงให้พี่เก็ต
เราจ่ายเราจ่ายค่าเบรหรือยังอ่ะ
ยังพี่ผมบอกแล้วไอ้มี่โทรไม่รับ
แต่ละเมื่อกี้เมื่อกี้ดีจริง เมื่อกี้ดีจริง ไม่งั้นเกือบซวย บอกเลย มันไปมันไปหามึงเยอะปะ
ผมกับพี่รามโหทั้งแก๊งอ่ะพี่ผมโดนกับพี่รามอ่ะทั้งแก๊งอะ
อะไรนะอะไรนะ
สิบเลยเหรอ
โอ้พี่ตั้มใช่ป่ะตอนเคสรามมานะอ่ะพี่ฟังนะมันอ่ะเจ็ดคันฮอสองลำผบสองลำเออสพสองคัน
ไอ้รามหาจริง
ไอ้เหี้ยมาหาผมเต็มอ่ะ
ผมกับพี่รามป้าข้างเลยไอ้เหี้ยบัฟแม่งบอกว่า
ไม่ไม่แล้วมึงมึงแล้วเขาเรียกว่ามึงก็ไม่ได้ถือศพด้วยนี่ใช่ปะ
ไม่ได้ถือไม่มีถือไม่มีศพเลยตรงนั้น
แล้วมันไปทำอะไร
กูรั่วเลย
ไม่รู้
ไม่มันแค่จะฆ่าไอ้รามหรือเปล่า
แล้วแบบพอรามพอรามว่าพอรามว่าโดนกูหลอกแล้วกูไม่มีศพมันบอกว่าชิบหายแล้วว้า
ใช่เหรอ
ว่าโอ้ยเสียงแบบมัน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 มาแก้เขินมึงบ้าอะไรมึงบ้าอะไรมึงแก้เขินอะ มันแก้เขินอะ
เออ
ลำดับมัน
แล้วผบก็เอาเขาด้วยเหรอพี่
ผบก็มาเฟอร์รารี่อะ
มาหมด
ไม่เออและอย่างหนึ่งเรื่องเรื่องใบที่เขาว่านี่ของเรามีใครรู้ตัวอะไรบ้างที่นี่มีปะ ไม่รู้ด่าไหมหรืออะไร
ไอ้ มีมีเพื่อนที่ใส่ชุดแบบว่าไม่ใช่ชุดสดเล่นปะมึงมีปะ
เรื่องเรื่องหลุดไม่น่ามีนะพี่เพราะว่าไม่มีใคร
เรื่องหลุดไม่น่ามีไม่มีหรอกเรื่องหลุดอ่ะ
ถ้าถ้ามีก็อาจจะแบบไปเดี่ยวๆอะไรเงี้ยแบบ
จานหนึ่ง
เคสหลุด
ก็มีแต่ด่าบอกไอ้หมึกบอกว่าไอ้ตัวรับ
เขามาถึงถึงสูตรหรือเปล่า
หรอ
ทำไมไม่ใส่สูตรเล่น
ไม่ได้หรอรับหลัง
ตามตามแต่
รับหลังไม่โดนหรอก
ไม่โดน
ไม่โดนหรอก
ไม่โดนหรอกคำว่ารับหลังอ่ะ
ของเรามีไหม
ไม่มี
ตามแต่ของพี่ของพี่ของพี่นี่นะ
ดีเอ็ม
ของพี่อะไร
ดีเอ็ม
ไปพี่
ของพี่อ่ะ เออมันเยอะอ่ะ
แจ้งเลยไม่มึงฟังกูนะไม่คนคนนี้มึงฟังกูนะเรื่องเรื่องถ้ามันเป็นเรื่องอะไรต่อต่อไปนี้ก็คือแจ้งแจ้งเลยนะมีอะไรแจ้งไปเลย ตามนั้นเพราะว่าที่เขาพูดอย่างนั้นก็คงจะสื่ออย่างนั้น
มึงเอาปืนสูตรยิงฮอเรื่องอะไร
คุยกันอีกทีป่ะ
พี่ชุนไอ้ยี่กูงงเลยพี่ชุนเข้ามาบอกกูบัตรประกันสองอันกูงงเลยพี่ชุน
งั้นโอเคโอเคงั้นขอขออีกนิดนึงก็คือพรุ่งนี้เดี๋ยวรวมกันตอนสองทุ่มก็ได้สองทุ่มเหมือนเดิมอ่ะงั้นมันก็เหมือนเดิมอ่ะ
ส่งให้พี่เก็ตนะไม่ต้องส่งให้ฉันส่งให้พี่
มาเล่นเหมือนเดิมเล่นไม่พัก
ไอช้อนรับสายป่ะเมโล
ไปบ้านใครไหนบ้านบ้านจะลุงส่งมาแล้วเป็นดี
ปล้นในคุกแจ้งไปเลยปล้นในคุกมันปล้นได้ไหมแชท
ชายเย็นนี่มันมันอยู่ผมนะตอนแรก
ไม่มีศพแล้วตำรวจไปได้
ดีหาย
ปล้นในคุกคือเฮียอะไรวะ
ดีออกตู้แล้วก็หาย
โดนปล้นอ่ะนะ
เปอร์ไม่มาตั้งแต่แรก
เฮ้ย
ถ้ามันไม่รับก็คือมันไม่อยู่ในโลก
ไอ ไอต้าพี่ถามหน่อยได้ป่ะคือไอยพี่เกมผมถามหน่อย
ดีนะพี่ผมไม่มีโทรศัพท์
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอพูดก่อนคือคือผมอะติดคุกใช่ป่ะ แล้วผมอะ ก็คือใส่ชุดคุก แล้วผมก็โดนฝั่งมันอะตีตีผม แต่ว่าพวกมันก็ใส่ไอคนที่ตีผมก็คือใส่ใส่ชุดคุกเหมือนกัน แล้วตัวผมไม่ได้ warp กลับไม่ได้ warp กลับตู้
มันทำบั๊กมันทำ
แล้วแล้วแล้วมันก็ปล้นผมหมดตัวเลยพี่ อันเนี้ยคือมันผิดปะ
ไม่ได้อันเนี้ยไม่ได้
มันทำบั๊กพี่มันทำบั๊กใช่ผมเห็นอยู่
มันอุ้มไวป่ะมันอุ้มไวป่ะ
อุ้มไว
ต้องรู้ตัวอยู่แล้วนะจริงๆ
มันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไงก็ตอนนั้นมัน
งั้นงั้นงั้นพี่แจ้งเลยนะทางงาน ticket ไปเลยนะ
เอามันเลยพี่เอามันเลยมันเลือนเกิน
โอเคเพราะว่ามัน
ก็คือก็คือฆ่าเจตายแล้วก็อุ้มเจตเลยใช่ไหม
ค่าใจแล้วก็ปล้นเลยปล้นแบบไม่ถาม
ที่ผมบอกในวอพี่พี่เจตโดนลุมบัฟอยู่อะศพไม่เด้งอะ
แม่เลย
ตามนั้น
มึงโดนชุดคุกฆ่าใช่ไหม
เฮ้ยมึงอย่าพูดว่าโดนลุมบัฟกูอะบัฟมันห้าคนน้อง
อ๋อโอเคพี่
อ่าพี่ครับพี่ครับคือ
ข้าวจานมี
ฟังไอ้รีไว
พี่รู้มัน
เลขอะไรแซน
ผมว่ามันน่าคนน้อง
ไอ
หนึ่งสี่สามเก้า
แมนยูแพ้ไอโฮเกนตี
คุยเหอะพี่ปล่อยแม่งไม่เหอะไอ้เหี้ยแม่งแพ้ทุก
ฮัลโหลไอ้มอกกะเจอยู่ไหนวะไอ้มอกกะเจ
เหี้ยทีมเหี้ยกูไม่อยากเชียร์แล้วคุย
ฮัลโหลมอกกะเจอยู่ปะ
รู้จริงพี่มากระแจ
เฮ้ยแชทแชทครับตัดตัด
เฮ้ยขอบคุณทุกคนนะที่ขอบคุณทุกคนนะที่แบบว่าลามของรักแชทแล้วก็
แชทตัดตัดคลิปที่มันปล้นผมได้ปะให้ผมหน่อยได้ไหมมันนาทีเท่าไหร่วะดูให้ผมหน่อยได้ปะทำไงวะ กดยังไงวะเฮียดูไงวะ